สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวศรีตาไวกุล เลขที่ 11 ชั้นมัธยมศึกษาปีที่5/2 วันนี้จะมานำเสนอวิชาการศึกษาและการนำเสนอ เรื่องโครงการพระราชดำริ โครงการพระราชดำริคือโครงการที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงวางแผนพัฒนาและทรงเสนอแนะให้รัฐบาล หรือหน่วยงานราชการพิจารณาความเป็นไปได้ และร่วมดำเนินการเพื่อพัฒนาชีวิตและความเป็นอยู่ของประชาชน ต่อมาได้เปลี่ยนใช้คำว่าโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเป็นส่วนใหญ่ โครงการพระราชดำริเป็นโครงการที่พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตรได้พระราชทานแก่ประชาชนชาวไทย เช่น โครงการเกี่ยวกับน้ำ ดิน ป่า และวิศวกรรม โดยมีส่วนราชการที่ทำหน้าที่เป็นหน่วยงานในการรับ และประมวลพระราชดำริ คือสำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริ โครงการพัฒนาสิ่งแวดล้อม เนื่องมาจากปัญหาที่เกิดจากการพัฒนาเศรษฐกิจโดยอุตสาหกรรมที่ไม่ได้วางแผนอย่างรอบคอบ ได้แก่ 1. การอนุรักษ์และพัฒนาทรัพยากรดิน 2. ด้านอนุรักษ์ทรัพยากรแหล่งน้ำ 3. ด้านอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงเน้นอยู่เสมอว่าโครงการของพระองค์นั้นเป็นโครงการที่มุ่งช่วยเหลือแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าที่ราษฎรกำลังประสบอยู่ ตัวอย่างโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริที่เน้นหลักมุ่งแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้า ซึ่งต้องการแก้ไขอย่างรีบด่วน เช่น กรณีเขตพื้นที่อำเภอละหานทราย จังหวัดบุรีรัมย์ ซึ่งเป็นเขตติดต่อกับประเทศกัมพูชา และเป็นพื้นที่ยากจนในเขตอิทธิพลของผู้ก่อการร้ายคอมมิวนิสต์ ที่ขบวนการพัฒนาของรัฐยังเข้าไปไม่ถึงในช่วงระยะเวลานั้น ภายหลังจากมีโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริเข้าไปดำเนินการแล้ว ปัญหาความมั่นคงที่เคยมีอยู่ก็ลดน้อยถอยลงและหมดสิ้นไปในที่สุด แม้กระทั่งปัจจุบัน โครงการที่แก้ปัญหาเฉพาะหน้า และจะมีระยะยาวต่อไปคือ การแก้ไขปัญหาจราจร จำนวนโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริปัจจุบันมีจำนวน 4,741 โครงการ ได้แก่ 1. โครงการสวนพระองค์ สวนจิตรลดา 2. ศูนย์ศึกษาการพัฒนาห้วยทราย 3. โครงการแก้นิล 4. โครงการปลูกหญ้าแฝก 5. โครงการหน่วยแพทย์พระราชทาน วิธีการแก้ปัญหาดินเปรี้ยว จัดตามแนวพระราชดำริมีดังนี้ 1. ควบคุมระดับน้ำใต้ดิน 2. การปรับปรุงดิน 3. การปรับสภาพพื้นที่ ดิฉันขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ